สวัสดีครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนที่ 483 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication เราจะมาบ่นลูกค้ากันครับ ทีนี้ครับผมก็ต้องขอเท้าความครับย้อนกลับไปในช่วงของปลายปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับ ก็แน่นอนแล้วว่างานอีเวนต์งานมหรสพต่างๆ ก็เริ่มที่จะกลับมาบ้างไม่มากก็น้อย มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งครับที่ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นลูกค้ากันในตอนท้ายนะฮะแต่ว่า ก็เริ่มงานก็ไม่สวยจบงานก็ไม่ดีอะไรประมาณนั้นต้องถึงกับไปยืนรอท้ายงานเพื่อเก็บตังค์แล้วก็ลาจากกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไปหาหน้าที่จ่ายยังไม่มาเลยฮะตอนนี้ <laughs> คืออย่างนี้ครับ มีลูกค้าครับที่อ้างตัวว่ามาจาก NGO แห่งหนึ่ง มาติดต่อผมครับเขาต้องการจะจัดงานมหรสพขึ้นมาสักงานหนึ่ง งานมหรสพตรงนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นมาครับเพื่อสร้าง awareness อะไรสักอย่างให้กับสังคมคือผมต้องขออนุญาตเบลอพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าเกิดพูดไปเนี่ยคุณไปค้นย้อนหลังเดี๋ยวคุณก็จะเจอเอามันไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวผมโดนหมิ่นประมาท <laughs> ทีนี้เนี่ยครับ เขาก็ต้องการใช้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงภาพไมโครโฟนเราก็มีการตกลงราคาครับมีการตกลงเรื่องของขอบเขตของงานมีการตกลงเรื่องของวันที่และเวลาเรียบร้อยเราคุยกันเรียบร้อยส่งใบเสนอราคาแล้วก็โอนมัดจำ 50% ดูก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับจนกระทั่งสักประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่งานจะเริ่มเขาก็ส่งข้อความมาก่อนครับ ข้อความแรกเนี่ยบอกว่าขอเปลี่ยนวันและเวลาจากวันที่นี้ขยับขึ้นมา1วัน ผมก็ตกใจสิครับว่า1สัปดาห์คุณเลื่อนวันเนี่ยในสัญญาว่าจ้างเนี่ยเราได้ confirm วันและเวลาไปแล้วและถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปลี่ยนวันจะต้องเป็นการยินยอมทั้งสองฝ่ายเท่านั้นถ้าไม่อย่างนั้นผมยึดเงินมัดจำ ผมก็เลยรีบทักท้วงกลับไปทันทีครับว่ามันไม่สามารถเลื่อนวันได้ง่ายขนาดนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำทั้งหมดหรอกครับแสงเสียงภาพเนี่ย เราเองก็ต้องไป subcontract คนอื่นมา และเงินมัดจำผมกระจายส่งออกไปหมดแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนวันเนี่ยต้องรอ confirm จากทุกทีมก่อนว่าสามารถเลื่อนได้จึงสามารถปฏิบัติได้ ผมก็เลยบอกกับลูกค้าไปตามนั้นแหละครับว่าไม่งั้นผมยึดเงินมัดจำนะถ้าคุณบอกว่าคุณจะต้องเลื่อนวันให้ได้ ลูกค้าก็สะอึกไปแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ตอบกลับมาว่า มันมีประเด็นตรงที่ว่าแขก VIP บางคนแล้วก็ prospect บางคนที่จะมีการ contribute ร่วมกับแคมเปญตรงนี้เนี่ยไม่สะดวกที่จะมาในวันดังกล่าว ก็เลยตัดสินใจที่ว่าอาจจะต้องเลื่อนวันเพื่อให้คนเหล่านั้นเข้ามาพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ Marketing ด้วยอะไรด้วยที่จะดึงให้คนเข้ามาเพิ่มอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมก็ตอบกลับไปว่า ถึงจะเป็นกรณีนั้นก็ตามครับ ผมต้องรบกวนให้ลูกค้าเนี่ยหาแผน B เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าในทีมผมเนี่ยมีใครสักคนที่ไม่สามารถเลื่อนวันได้ มันก็เลื่อนวันไม่ได้จริงๆครับ ในช่วงระหว่างที่กำลังจะยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาครับ มีแชท Facebook โผล่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ เขาบอกผมบอกว่า ได้แผน B ละ เร็วมากเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดได้ยังไง เอาอย่างนี้ไหม จัดวันเดิม แต่ว่าคุณมา set up เร็วกว่าเดิมสัก 12 ชั่วโมง เพื่อให้มีงาน premiere หรืออาจจะเป็น Press Conference หรือว่าอาจจะเป็นงานเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งรองรับกลุ่มคน VIP ตรงนี้ได้ ผมก็โอเคครับ งั้นผมต้องรบกวนให้ลูกค้าชำระเงินค่าบริการเพิ่ม อีกจำนวนเท่านี้ถือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเท่านี้ ที่ระบุเอาไว้แต่ต้นในสัญญาว่าจ้างเพราะเป็นการให้เข้างานก่อนเวลา 12 ชั่วโมง พิมพ์ไปแล้วครับลูกค้าอ่านครับ แล้วก็มีอีโมจิครับโผล่ขึ้นมาแบบตาโต แล้วก็เงียบไปสักประมาณ 40 นาที โทรศัพท์มาหาผมครับ แล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้คุยดีกันอีกเลยครับ เขาจั่วหัวมาเลยครับว่า ก็ในเมื่อคุณต้องเข้างานช่วงเย็นอยู่แล้วทำไมคุณไม่เข้ามาติดตั้งก่อนล่วงหน้า คุณก็จะได้สบายในช่วงเย็น คุณก็จะได้ไม่ต้องติดตั้งช่วงดึก แล้วตอนเช้าคุณก็ต้องกลับเข้ามาทำงาน มันก็win-win กันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หรือ ผมก็ตอบกลับไปครับว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมให้คนเข้าล่วงหน้า 12 ชั่วโมง นั่นเท่ากับว่าการจ้างงานของผมก็เปลี่ยนไปด้วย เพราะคุณก็ยังใช้งานเราตอนเย็นอยู่ดี ที่คุณจะทำ premiere หรือทำ press conference อะไรของคุณ ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ถึงแม้ว่าเราสะดวกเราก็ต้องคิดเงินคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เขาก็ตอบกลับมาครับว่า ถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้เนี่ย ตัดสินใจอยู่นะว่าจะไปจ้างเจ้าอื่นไหม เพราะว่าเจ้าอื่นคุยกันแล้ว เขาก็ให้ราคามาใกล้กัน ผมก็เลยตอบกลับไปตรงๆว่าก็ตอนที่ตกลงกันล่วงหน้า เราตกลงกันในราคานี้ในขอบเขตงานเท่านี้สัญญาว่าจ้างที่มันมีความหนาประมาณ 8-10 หน้าเราก็เซ็นกันเท่านี้ ภาคผนวกกถึงงอเราก็เขียนกันจนครบเซ็นคล่อมกันหมดแล้วด้วย แล้วการที่คุณจะมาบอกว่าราคาที่คุณได้จากอีกเจ้าเนี่ยซึ่งครอบคลุมถึงการเข้างานล่วงหน้า 12 ชั่วโมงมันใกล้เคียงกับเรา มันก็ irrelevant แล้วเพราะว่าสัญญามาถูกทำขึ้นมาแล้วเงินมัดจำมันจ่ายแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะออกจากดีลนี้ไปหาเจ้าอื่น เราก็ต้องยึดเงินมัดจำคุณ 50%ครับ เขาก็พูดกลับมาอีกครับว่า ทำไมคุณช่างเป็นคนที่คุยยากอะไรขนาดนี้ เพราะว่าการที่คุณเข้ามาร่วมทำงานแล้วทำงานก่อนล่วงหน้า12ชั่วโมงถึงแม้ว่ามันจะหนักจริงต้นทุนคุณเนี่ยมีอะไรมากมายเท่าไหร่กันก็มีแค่ค่าคนของเอ่ยอุปกรณ์เอ่ยมันก็ไปอยู่หน้างานอยู่แล้วแล้วงานนี้เป็นงานที่สร้าง awareness เป็นงานที่เกี่ยวกับสังคมเป็นงานที่รณรงค์เรียกร้องยังไงให้ตายยังไงมันคืองานที่ให้โอกาสคน ผมก็แบบ ครับก็ครับ เข้าใจครับว่าเป็นงานที่ให้โอกาสคน แต่ผมทำงานไม่หวังผลกำไรไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ NGO เหมือนกับคุณผมไม่ใช่มูลนิธิครับผมต้องกินครับผมต้องเลี้ยงท้องตัวเองครับผมมีลูกทีมครับผมมีทีมพันธมิตรที่ต้องจ่ายเงินครับไม่มีใครต้องการที่จะทำงานฟรีๆเพื่อให้โอกาสคนครับ ผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าผมจะให้คุณฟรีๆคุณก็เอาเงินไปเท่าเดิมเพียงแค่คุณขยายวันออกไป12ชั่วโมงมันไม่ได้จริงๆนะถ้าเป็นสมัยแบบเวลาปกติเนี่ยถ้าบางคนบางรายเนี่ยเขาแบบพอไหวเขาพร้อมที่จะ contribute เขาพร้อมที่จะช่วยคุณก็อาจจะเห็นการสปอนเซอร์ออกมาจากพวกเราแล้วก็ได้ตอนที่คุณขอหรือตอนที่คุณคุยกับเราแต่ปีนี้มันไม่ได้ครับการให้โอกาสคนจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าอย่างน้อยๆเราต้องรู้สึกว่าเรามีเพียงพอแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออยู่ในเอกสารหรือว่าในความรู้สึกของเราก็ตามเราจึงพร้อมที่จะให้นั่นเองครับซึ่งพอผมอธิบายไปจนจบครับ เขาก็รู้แล้วว่าไม่สามารถที่จะต่อรองอะไรได้อีกคือความจริงแล้วเนี่ยเข้างานเร็วกว่าเดิม12ชั่วโมงเนี่ยผมชาร์จเข้าไปแค่ 25% เองนะผมไม่ได้ชาร์จ 50% ด้วยซ้ำครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยมันคืองานบริการดังนั้นอุปกรณ์เนี่ยเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็คงที่เราก็ชาร์จเพิ่ม25เพื่อเป็นเบี้ยเลี้ยงคนเพื่อมีกำไรเพิ่มขึ้นแล้วก็ overhead cost อะไรก็ว่ากันไปเผื่อบางทีอย่างเงี้ยรถ6ล้อแม่งวิ่งในกรุงเทพชั้นในแล้วแม่งโดนปรับแต่ละทางก็ต้องมีตังค์ไปจ่ายค่าปรับใช่ปะล่ะ ทีนี้ครับเขาก็เลยตอบกลับมาครับเป็นคำประกาศสิทธิ์จากลูกค้าเลยว่า แต่ผมเชื่อว่าคุณสามารถให้โอกาสคนอื่นได้ คุณก็คืนเงินมัดจำมา เห็นความลงล็อกตรงนี้ไหมครับ คุณสามารถให้โอกาสคนอื่นได้ คุณก็คืนเงินมัดจำมาเลยครับเพราะว่ามีทีมอื่นที่พร้อมจะรับโอกาสนี้มาทำงานแทนคุณครับ และที่ผมมาขอเงินมัดจำคืนนั่นเป็นเพราะว่าในเมื่อเครื่องของคุณยังไม่ได้ออกมาทำงานคนของคุณก็ยังไม่ออกมาทำงานคุณก็ยังไม่มีต้นทุน นี่คือการเจรจาที่ สุดยอดมาก เราไม่เคยเจอกับอะไรแบบนี้มาก่อน ผมก็เลยตอบกลับไปสั้นๆครับว่า รบกวนไปคุยกันเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรับไม่ได้ ก็ไปเจอกันบนศาลครับ ถ้าคุณบอกว่า มันต้องทำ2 วันแล้วคุณไม่จ่าย ผมก็ยื่นเงินมัดจำแล้วผมก็ไม่ไปเลยครับ เพราะมันคือ breach of contract ถ้าเกิดว่า คุณ ยังคิดว่าเรายังสามารถร่วมงานกันได้ ก็ทำตามขั้นตอนมาเถอะครับ วางหูครับพวกสไตล์เดิมเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโตติงต๊องถึงชอบโดนวางหูดังๆใส่ตลอดเวลา กูไปทำให้ใครโกรธมากูก็ไม่รู้ หลังจากนั้นครับ ผ่านไป2 วันครับ เขาก็แชทกลับมาแต่โดยดีว่า พร้อมจ่ายเพิ่ม 25% เพื่อให้เข้างานล่วงหน้า 12 ชั่วโมง แล้วก็จัดอีกวันหนึ่งตามปกติ โอเค จบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปี 63 ครับ แต่พอผมย้อนนึกกลับไปครับ ผมมีความรู้สึกเลยว่าเวลาที่ผมคุยกับลูกค้ารายนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์หรือเป็นการคุยแชทเนี่ย มันต้องใช้ ทักษะและสติเป็นอย่างมาก ผมเอาแชทตรงนี้ ไปให้เพื่อนผมหลายคนดู แล้วก็มันก็วิเคราะห์ออกมาว่า ไอ้คนที่มาคุยกับมึงเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ฝึกการพูด เป็นคนที่มีทักษะในการโน้มน้าวใจหรือว่าสามารถ manipulate ก็คือสามารถที่จะเขี่ยความรู้สึกของคนให้ขยับไปขยับมาได้ ค่อนข้างสูงกว่าคนอื่น แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าเราจะเจอลักษณะของการดีลธุรกิจที่ มันควรจะตรงไปตรงมาตาม contract แต่เราดันมาเจอ tactic ตรงนี้เข้า ถ้าเกิดว่าตอนนั้น ผมตัดสินใจที่จะช่วยเขาไปฟรีๆ โดยที่เราคิดว่าเราได้ให้อะไรกลับคืนสู่สังคม เราได้ให้โอกาสคนจริงๆ มันก็คงจะเป็นความรู้สึกผิดที่ผมมีต่อทีมผมอีก2ทีมมาจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ